สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูด 5 สิ่งที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับวิธีการลดอาการปวดจากประเทศญี่ปุ่น TAME Transarterial Microembolization ครับ ข้อที่ 1 คนคิดค้นคือ ดรยูจิ โอคุโนะครับ ซึ่งจริงๆ คนค้นพบคนแรกคือคุณพ่อของเขาเองครับผม ข้อที่ 2 ดรยูจิ โอคุโนะยังได้ศึกษาเพิ่มเติมในเรตินาของหนู และได้ตีพิมพ์ลงในวารสารว่า ถ้าสามารถลดเส้นเลือดผิดปกติเหล่านี้ได้ จะลดการอักเสบในตาของหนูครับ 3 ดรยูจิ โอคุโนะได้ตีพิมพ์การรักษานี้ลงในวารสารตั้งแต่ปี 2014 ครับ โดยเขาเก็บรวบรวมคนไข้ตั้งแต่ปี 2012 สรุปรวมได้ว่าได้รักษาด้วยวิธีนี้เป็นเวลามากกว่า 10 ปีแล้วครับ ข้อที่ 4 เปิดคลินิก เริ่มแรกที่โตเกียวครับ ระยะเวลาทั้งหมด 5 ปีถัดมา ดรยูจิ โอคุโนะได้เปิดไปทั้งหมด 8 แห่งแล้วครับ ข้อที่ 5 ดรยูจิ โอคุโนะได้รับเชิญไปพูดเออร์ซี่คืองานประชุมวิชาการของหมอรังสีและรักษาทั่วโลก ดรยูจิ โอคุโนะได้รับเชิญไปพูดตั้งแต่ปี 2016 ปี 2022 ครับ และในประเทศไทยเอง ดรยูจิ โอคุโนะเมื่อตุลาคม ผมเองได้ไปศึกษาเพิ่มเติมที่โอคุโนะคลินิก ช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมปีที่แล้วครับผม
และวันที่ 12 ตุลาคมนี้ ดรยูจิ โอคุโนะได้รับเชิญมาทำเคสที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตครับ
Only get better from here. But sometimes I wonder.